โอ้ยลุงงานตรงวันเลยวันนี้งานวันเกิดหนู วันนี้งานวันเกิดพี่สาวหนู
อ๋อวันเกิดบ่
แมน
อ๋อนะครับท่านผู้ชมก็มาเจอวันเกิดไอ้เจ้าขวัญน้องขวัญพอดีเนาะ โอ้ให้ลูกน้องเยอะจังเลยเต็มถนนเลย วิ่งมาด้วยกันเต็มนะครับ
มันมาทักทาย
มันมาทักทาย
มันก็เดี๋ยว
<laughs> โอ้นี่ก็ครับนี่ก็เป็นผัวนะครับนะ
มาอีกตัวแล้ว ไฮ
โอ้มาเป็นแก๊งเลยครับ <laughs> หัวหน้าแก๊ง แล้วสองคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ย
เราสอบติดกันนะ ว่าผมไม่ เราทำงานกัน รอลุงไหนยัง ไปกินเค้กกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในวิเตอร์นะครับเพิ่งมานะครับนะไป
มาครับ
โอ้วันนี้วันเกิดน้องขวัญเนาะ
หยุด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 มือมาล่างหยุดอย่า
ครับ วันเกิดน้องขวัญนี่มีอะไรกินบ้างอ่ะเอาโฆษณาหน่อยแล้ว
เฮ็ด ยำยำยำ
ยำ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 แล้วอะไรอีกโอ้หลายอย่างเลยนี่ โอ้ นี่หอยแมลงภู่ของโปรดด้วย แล้วก็ยำยำแล้วก็อะไรนี่
มานี่
เครื่องยำ
เฮ้ย เหรอนึกว่ากระทะร้อนๆไม่ใช่นะเครื่องยำนะท่านผู้ชมนะครับเป็นการยำนะครับ
จ้า
ยำ108,900นะครับเนี่ยหลายอย่างมากเลย
แม่ว่ามี
ไปอาบน้ำไปลูกไปไปอาบน้ำไปน้องเตอร์ไป
เยอะกินอ่ะ
หยุดหยุดไปอาบน้ำไปลูกไป หยอกกับมาชิโนแบบ
เยอะกิน หยุด อาบน้ำก่อน
อะไรอะไรเล่นอะไรนะจะกินอะไร
มันอยากกินน้ำอัดลม
อ๋อเขาบอกให้ไปอาบน้ำก่อนเขากิน
ไป
<laughs> มันจะกินก่อน
ไม่อาบ
วิเตอร์ไม่ยอมวิเตอร์ไม่ยอมจะกินก่อน เอาไปอาบน้ำด้วยกันแล้วมันจะมากินไปแม่ไปอาบน้ำ ไปละไปละ
มันสิลมมันสิลม
ไปละครับท่านผู้ชมไปละไปอาบน้ำแล้วจะได้มากินยำกัน วันนี้ยำทะเล ยำรวมมิตรครับ108,900นะครับแล้วแต่จะสรรหามานะครับมายำ <laughs> โอ้วันนี้โชคดีนะมาเจอวันเกิดน้องขวัญพอดีเลย <laughs> อาละสาคูมาแล้วท่านผู้ชมสาคูมา เอาสาคูสาคูสาคูมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อเวลาเราอ๋อต้องถอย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 
เดี๋ยวกูที่ไปให้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเนี่ย มันไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่ถูกปล่อยมานานแล้วนะ มันจะบุกแล้วท่านผู้ชมมันจะบุกแล้วท่านผู้ชมมันลอดขาไปแล้ว นะครับมันจะเล่นขาผมแล้วตอนนี้
หมา
นี่ถ้าเรานั่งมันจะวิ่งชนเราเนี่ยคอยดูนะ นั่นไปละไปละ สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมนะครับ เจ้ามีโชคกับบัวขาวนะครับยามค่ำคืนนะครับ วันนี้จะถ่ายน้องมีโชคห่มผ้านอนมาเนี่ย ครับไม่รู้มันจะนอนให้หรือเปล่าวันนี้นะครับนะมันจะนอนเร็วไหมวันนี้ นี่ครับน้องมีโชคครับกับแม่ใบ ยกนะครับ กำลังเล็ม ฟางเฟียงอยู่นะครับกำลังแซบอยู่
เอ๊ะ ลุงแหวนย่านบีดอก
เอาปีเตอร์ทำอะไรปีเตอร์ อ๋อมันจะนอนแล้วเหรอ
นั่นคือผ้าห่มของน้องมีโชค
อ๋อพวกผมน้องมีโชคมันจะนอนแล้วบอกมันนอนอย่างนั้นบอก
ใช่
ผมอย่างนั้นเลยเหรอ
ลุงแหวงระวังตัวป่วน อามาสุดจะ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ้า สาวครูน้อยเนี่ยตัวป่วนใช่ไหมเนี่ย มันจะสาย ครับนะอ่ะ
ไม่ห่วงไม่ต้องห่วง เจ็บอยู่เพราะใช้ได้ หาย
ตัวป่วนนะครับประจำท้องทุ่งครับประจำสวนไผ่นะครับในตัวป่วนประจำสวนไผ่ หรือจะตัวนี้แหละเนี่ย
น่ารักจัง กินเค้กด้วยกัน อู้มีไฟด้วย อร่อยมาก สวัสดีค่ะ มาทันก็ แลนไปพูดเลย เรื่อย สวัสดีค่ะ
เอาไม่ใช่สวัสดีแล้วบ่ยังไม่ได้สวัสดีบ่เจ้า
เพิ่งสวัสดีเลย
เพิ่งสวัสดีติสวัสดีใหม่สวัสดีใหม่ นุ่นส่งไปตั้งเจ้าสาวครูนุ่น นิ่งๆนะไม่ใช่เทคแค่บาร์นิ่งๆ จะได้มองเห็นนะมันมองเห็นไปแล้วเนี่ย
มันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นต้องถ่ายตรงหน้า มันไม่ก็เห็นหรอก
ยัดเข้าไป ได้ไหม
ได้อยู่
มันบ่ได้ไง
อุ้ยเหลือเสียบไว้
ความรู้มันตกคือกูเฮ็ดเสียหายเลยดิ
จอมป่วนไปแล้ว
ปกหัวพ่อน บอก
อ้าวปกหัวมันจะหายใจไงเราเนี่ย
ก็บอกว่าปกหัวผมไงปกจังสิ
ให้เห็นหูดังหน่อยมันจะหายใจไม่ออก
อุ้ย ผีหลอกผีหลอกผีหล ผีหลอกผีหลอกไปแล้วผีหลอกแล้วน้ำควัน
อ้าว
ไว้
มันไม่นอนมันจะไปงี้แล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ควายไม่ได้เหยียบ อีโด
เอาไปเก็บผ้าห่มแล้ว ไปแล้วนะมันยังไม่อยากนอนมั้ง มากินต่อนะครับท่านผู้ชมนะมันมาลอยกินอยู่ตรงนี้ต่ออีก ยังไม่อิ่มนะเนี่ย กินจนมืดจนค่ำแล้วพี่โชคกับเจ้า
ยังบ่ทันได้เสร็จรอก่อนตาหดผักอยู่ พาลุงแหวงย่างได้ลุงแหวงเมียพาลุงแหวงมานั่งบอกลุงแหวงมานั่งพักผ่อนก็ว่า
ครับดูเจ้าบัวขาวต่อครับเป็นยังไงมีโชคกำลังกิน นะครับบัวขาวนอนแล้วมั้งเนี่ย ครับนี่บัวขาวกำลัง นอนบัวขาวกำลังนอน แม่เขาก็ห่วงห่วงนะเนี่ยนะแม่เขาห่วงมากเลยเขาอยู่ใกล้ไม่ได้เลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามาเยี่ยมบัวขาวเด้อ จะนอนแล้วมั้งนี่ตาซึมๆแล้วเนี่ยอยากนอนแล้วมั้งเนี่ย ตาซึมแล้วครับนะตาซึมแล้วจะมีโชคยังกินอยู่เลยมันบัวขาวจะหลับแล้ว <laughs> โอ้เนาะ
ไม่เขานอน
บัวขาวกำลังนอนนะครับ บัวขาวนี่นอนก่อนมีโชคนะดูเนาะ ดูเลยมันซึมๆแล้วนะ อยากนอนละมันไม่อยากเล่นนะปกติมันจะเล่นกับเจ้านะพีเตอร์ ครับ ใกล้หลับแล้วครับใกล้หลับแล้ว ครับนี่ก็น้องมีโชคนะครับเนี่ย ไก่นอนละ ครับนี่ก็ที่นอนเขาใช่ไหมเนี่ย พีเตอร์นี่คือที่นอนประจำเขาเนาะ
ชอบนอนที่นุ่มๆ
ชอบนอนที่นุ่มๆเนาะครับมันก็จะนอนตรงนี้ละมีโชค ตอนนี้กำลังเคี้ยวเอื้อยอยู่บ่
แล้วเอื้อง
เคี้ยวเอื้อย เคี้ยวเอื้องบ่
ก็
เดี๋ยวก็ห่มผ้าให้ใช่ไหม
ใช่กินขนมปังหมด
น้ำปังห่มผ้าเลยไหม อ๋อเมื่อกี้ห่มแล้วทำไมมันถึงได้วิ่งไปนู่นล่ะ หลับแล้วพี่โชค จะหลับแล้วดูห่มผ้าเด้อมาเนี่ยเจ้าจะได้ห่มผ้านอนนะมาเนี่ย
บ้าเอา
แล้วตอนเช้านี่ผ้ามันหลุดไหมนี่ มีหมอนด้วย มีหมอนด้วยท่านผู้ชมหมอนก็มี <laughs> ผมก็มีหมอนก็มี โอ้หน่อย มันจะไปจะนอนสบายแต่น้ำมันนี่มีฮอดหมอน <laughs> แล้วตอนเช้าเลยมาดูมันตอนไหน
ตอนเช้าแม่มาดู
แม่มาดู ผ้าห่มมันอยู่ตรงไหนตอนเช้าอ่ะ
เอาตอนเช้าผ้าห่มอยู่นั่นแล้วเอามาตาก
มาตากไว้ตรงนี้อ๋อ โอ้นี่มันต้องไอ้ห่มผ้าแล้วก็หนุนหมอนนอนทุกคืนใช่ไหมนี่ ทุกคืนห่มอย่างเงี้ย หนุนอย่างเงี้ย
ได้ ได้
อ๋อนี่หมอนของเขาเองใช่ไหมนี่
ได้
ผ้าห่มเขา
ได้
ตั้งแต่เกิดแล้วใช่ไหมนี่
ได้
ตั้งแต่เกิดนะท่านผู้ชมนะโอ้โห
เอาผ้าห่มของพ่อมาให้มีโชค
เลอผมคอมันมีโชคบ่
โชค จะนอนใส่หมอน อ้าวเป็นแบบนี้เหรอ จะนอนแบบไหน
อะไรคะอะไร
หมอนหมอน อ้าว
นี่ใส่กระเป๋ามาฟอมาจีเด้ค่ะ
ค่ะ
อะไร
มาเลือกฉันให้หน่อย
ไม่ต้องเลือกก็ได้
ต้องเลือก ควรไปอาบน้ำก่อนนะ
ไอ้ฉัน เดี๋ยว กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวกับมัน
อาบน้ำก่อน
วันนี้สงสัยจะไม่อยากหนุนหมอนนอนแล้วมั้งวันนี้เนาะ โอ้มันจะนอนแล้วเนี่ยวันนี้ อ๋อ
นอนไหม แต่ว่าถ้า2 ทุ่มน้องจะนอนเหยียดขาแล้วก็เอาหัวมาไว้หมอน
เลอ2 ทุ่มบ่
หนูน่ารักจังเลย ไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวลงมา
โอ้เจ้าจะหลับคาผ้าห่มแล้วมีโชคจะหน่อยนะ หลับแท้หลับแท้หลับแท้ ตอนไปชมครับเนี่ยมีโชคใกล้หลับแล้วครับห่มผ้าห่มแล้วก็จะหลับแล้ว ครับ แล้วจะหน่อยก็จะได้หนุนหมอนนะครับตอนกลางคืนเนาะดึกกว่านี้หน่อย แล้วก็จะเหยียดขาครับผมนะ หมอนได้หนุนหมอนครับขาก็เหยียด <laughs> ก็น่ารักอีกแบบนั้นเราค่อยมาดูอีกแป๊บนึงครับก็มาดูใหม่ โอ้มันจะหลับแล้วเนี่ยมันตาซึมๆมันจะหลับแล้ว เอาเราปล่อยให้เขาหลับก่อนเนาะค่อยมาถ่ายใหม่ค่อยมาดูว่ามันนอนเหยียดยังไง <laughs> โอ้ตลกดี เอามีโชคนอนนะครับผมพอผมนอน วันนี้แม่ใบหยกนะครับมาเล่นด้วยแม่ใบหยก มาทักทายนะใกล้ๆเลยครับมาทักทายเรา ครับนะเดินมาละเดินมาละแม่ใบหยก ยังไงแม่ใบหยกมาทักทาย เขากล้องมั้ง ยังกินอยู่นะครับยังกินอยู่ แม่ดึกๆก็ยังกินเนาะ <laughs>
อ่ะลูก มา นอนลงดีๆลูก นอนเหยียดลงดีๆเลยนะ อ่ะนอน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  เออนอนดีๆ อ่ะเหยียดลง อ่ะนอนจ้ะ
รับปานคนมีโชค ห่มผ้าหนุนหมอนพร้อมท่านผู้ชมเอ้ยบัดนี้ โอ้รับแท้บัดนี้ ในห่มผ้านอนนะบัดนี้ รับซะมีโชคเอ้ยรับซะ โอ้มันหลับดีนะครับเนี่ยห่มผ้าด้วยหนุนหมอนด้วย หลับแท้บัดนี้หลับแท้ตาเยิ้มแล้ว ครับมีโชคก็กำลังหลับฝันดีนะครับท่านผู้ชม ครับหนุนหมอนครับผมแล้วก็ห่มผ้าเรียบร้อยอ้าวตื่นจ้อย ครับเด็กน้อยมาครับผมนะ มิเตอร์ มีโชคตื่นเลย <laughs> จะหลับหรือเปล่างานนี้
เสียงดังมาก
เด็กน้อยก็มาพอดีนะเด็กน้อยนะน้องเอ๋ยครับน้องกวนก็มาพอดี
หลับแล้ว
หลับแท้หลับแท้วันนี้หลับแท้หลับแท้ พอดีวิเตอร์ไม่มาด้วย ครับ
หมุนหมุน
วันนี้ก็อยู่ดึกครับผมนะเพราะว่าวันเกิดน้องกวนพอดีก็เลยได้อยู่ดึกครับนะ
หัว
เป่าเค้กวันเกิดให้น้องกวนนะครับวันนี้
วันหนัก วันหนัก
<laughs> นี่แหละคนนี้แหละวันเกิดเพื่อนนะ <laughs>
จนหนาวแล้ว เห็นด้วย
ตื่นพอดี <laughs> จะหลับด้วยกันไม่ได้แล้ววันนี้มาละ เอ๋ยก็มาละขวนก็มาลุกเลยวันนี้ลุกเลยลุกเลยไม่ได้หลับกันพอดี <laughs> อ้าวไม่ได้หลับแท้วันนี้ โอ
มึงเฮ็ดทำไม
้
ว่าไม่ได้เฮ็ดนอนต่อชิวๆ
ครับ เด็กๆครับมากวนไอ้เจ้ามีชั่วครับเลยไม่ได้หลับไม่นอนกันพอดีครับต้องตั้งท่าใหม่แล้วนะ ต้องหาเลิกใหม่แล้ววันนี้งานนี้ <laughs> ต้องหาเลิกใหม่แล้วจะได้นอนหลับใหม่
มีโชคอยากกินนมแม่
ไม่ใช่อยากกินนมแม่แล้วบ่ <laughs> มาหลอกท่านผู้ชมตกแกแล้วท่านผู้ชมนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมนะ เป็นว่า ไม่ได้นอนกันพอดีครับผมนะเด็กๆก็มาเล่นกันจะมีโชคครับผมก็เลยไม่ได้หลับไม่นอนกันพอดี <laughs> ต้องรอเลิกใหม่ครับหาจังหวะใหม่ มีโชคก็จะได้มานอนใหม่ครับผมผ้าห่มใหม่ครับเรา ตามเดียนตามภาพนั่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พีเตอร์ก็มาแล้วครับ <laughs> เลยมากันหมดเลยวันนี้นะ ก็เลยไม่ได้หลับมานอนกันพอดีครับวันนี้ก็เล่นกันกวนกันทั้งคืนนะวันนี้เนาะ
ฉีดยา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 ไม่เจ็บ
ผมนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ครับผม คงมาดูรอยยิ้มเด็กๆกันวันนี้ก็คงจะนอนดึกมากวันนี้ ก็เป็นวันเกิดน้องขวัญพอดี <laughs> มีโชคก็เลยไม่ได้นอนไปด้วย มีโชคก็เลยไม่ได้นอนด้วย <laughs> เด็กก็มาเล่นด้วยไปแล้วมีโชคดีไปแล้ว มีโชคก็หาอยู่หากินแล้วครับตอนนี้ครับนะว่าจะนอนหน่อยเด็กๆเข้ามาเล่นสนามพอดีในสวนพอดีครับผมนะ
ไปถ่ายกล้วยใหม่กัน
ครับผมนะ ครับผมสำหรับบรรยากาศตอนนี้ก็แค่นี้ครับตามภาพนะครับไม่มีอะไรมากมายครับผมนะ ก็จะได้ล่ำลากันแล้วครับวันนี้
อย่า
ลาจ้ะลา
ไม่ วันนี้ก็จบการแค่นี้ไว้พออย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไลค์กด subscribe
และกด
กด
แชร์
แชร์
ให้กับช่องลุงแหวงออนทัวร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ลุงแหวงออนทัวร์ บ๊ายบา ย